นี่ครับ อ่าง พักกุ้งครับ ก่อนที่เอาลงในบ่อตกกุ้ง เอาไว้ในอ่าง โอ้เบิ่ง เห็นกุ้งกินกันครับ นี่แหละปัญหาหนึ่ง ปัญหาที่ว่าเลี้ยงกุ้ง เฮ็ดจั่งใดกุ้งสิเหลือหลาย เอ้า เขาถามว่า เฮ็ดจั่งใดเลี้ยงกุ้งกุ้งสิเหลือหลาย เลี้ยงเฮ็ด การเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันเหลือน้อย นี่ครับมันกินกัน นี่ เพราะตัวหนึ่งเพลี่ยงพล้ำหรือว่ามันลอกคราบ พอลอกคราบก็อ่อนแอ พออ่อนแอ ก็มีหมู่มา จิกมากัด ทางใต้ก็กินกันครับ กุ้งกินกุ้ง แย่งกัน เลยอ่อนแอก็กลายเป็นอาหารของหมู่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงนานเท่าใดอาหารบ่เพียงพอก็กุ้งเหลือน้อยลงครับ นี่คือปัญหาในการเลี้ยงกุ้ง นอกจากที่ พวกตู้เย็น ทำให้กุ้งนอก หลายอย่างครับ หนาวเกินไปร้อนเกินไปช่วงเปลี่ยน หนาวเป็นร้อนร้อนเป็นหนาวก็มีโอกาสนอกได้ฝนตก คันร้อนนี่ฝนตกมาก็นอกอีก กินกันอีกปัญหาในการเลี้ยงกุ้ง นี่ครับ บ่อกุ้งเฮาบ่อตกกุ้ง ท่านที่ต้องการตกกุ้งก็มาครับ ว่าตอนนี้มีกุ้งอยู่120 กิโลครับ มีโอกาสได้เบิ่งพฤติกรรม ของกุ้งครับ อยู่จั่งใดกินจั่งใด ตอนนี้กำลังกินกัน ให้อาหารแล้ว ตามหัวอาหารก็ยังกินกันอยู่ครับ ตอนนี้เขา เพิ่มน้ำครับเพิ่มน้ำ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำออก ซึ่งสิพอแล้วมั้งเปลี่ยนแปลงน้ำ ครับ เดี๋ยวเอา ที่ปิดน้ำ น้ำเสียคงสิออกหมดแล้วครับ ที่นี่ต้องการแต่ปริมาณ เพียง แต่ว่าน้ำใหม่ก็บ่เพียงพอก็สิ เฮ็ดน้ำได้ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ติดตามเบิ่งกุ้งนำกันครับ ในอ่าง สถานที่เฮา ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ มานาเฮา ขอบคุณครับ